สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับวันนี้ มีเมนูมานำเสนออีกแล้ว เนี่ย ได้ไก่สดๆมาเป็นตัวเลยครับนี่ ตัวนี้กิโลกว่าครับตอนแรกเนี่ยกะว่าจะ ทำอบปี๊บแต่ว่าฝนตกครับก็เลย คิดอย่างอื่นกะว่าจะตอนนี้กะว่าจะ นึ่งเป็นตัวเลยครับนี่ไก่นึ่งเป็นตัวเลย นี่ครับนึ่งสมุนไพร <laughs> ก็จะมีนะ กระเทียม แล้วก็สามเกลือครับ มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกไทยเม็ดไม่มีครับเอาพริกไทยนี่แหละ พริกไทยป่นนะครับ ก็กะว่าจะ ทำเป็น น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม ลองมาดูหน้าตาว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยว ขอเวลาไปทำก่อน โอ้ นี่ไงครับนึ่งไก่ของเรา โอ้โหควันอุ่นๆมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดครับดี แฮ่ เฮ้ย แน่นอนจริงๆนึ่งแบบสูตรสมุนไพรครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดขาดไม่ได้อยู่แล้ว พริกไทย โอ้โห แซ่บแน่นอน วันนี้ เมนูหลังเลิกงานครับผมฝนตกตอนแรกกะว่าจะ อบครับอบไม่ได้ฝน ลมแรงด้วยครับวันนี้ นี่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยว สวัสดีครับ